แต้มฝันปันสนุก
แต้มฝันปันสนุกตอนปอปลามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่บีแต้มฝันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่บีมีกิจกรรมศิลปะนี่หน้าตาแบบนี้เลยมาสอนให้น้องๆทำกันดูกันชัดๆก่อน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกจานกระดาษค่ะ2ใบนะคะ กระดาษสาค่ะ นี่ นะคะอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกระดาษสาที่เป็นหลายๆสีแบบนี้เลยเป็นเศษกระดาษก็ได้นะคะ ชุบ ลวดกำมะหยี่ค่ะนี่หน้าตาแบบนี้ ชุบ ตากลิ้งๆเอาไว้ตกแต่งแบบนี้ เห็นหรือเปล่านะ นี่อย่างนี้นะคะ กาวค่ะ ชุบสกอตเทป และ กรรไกรค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะตัดจานกระดาษออกมา ให้ได้ครึ่งหนึ่ง แบบนี้ นะคะ ใช้1ใบใบที่2ใช้ครึ่งเดียวเดี๋ยวเราจะมาประกบกันแบบนี้นะคะ ใช้ใบที่มีครึ่งเดียวก่อนนะเราจะติดกาวและ กระดาษสา นี้ค่ะนี่ ติดลงไปแบบนี้เลยให้เหมือนน้ำเลยให้เจ้าปลาเขาอาศัยอยู่นะคะ เราก็มาทากาวกันเลยค่ะวิธีการนะคะเราก็จะทากาวไปที่ด้านในของขอบจาน กาวอีกนิดนึงเนาะ กาวไว้แล้วเห็นไหมคะ แล้วเราก็ใช้ ด้านนี้นะ ลงไป ปึ๊บ แล้วก็ แปะลงไปเลยค่ะ ทั่วเลย ให้แน่นๆเลยนะ ส่วนขอบด้านบนก็ติดด้วยนะคะ นี่ ออกมาเป็นแบบนี้ ด้านหลังอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะประกบกับจานนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะวางให้มันเป็นแบบนี้ ซ้อนลงไปนี่นะคะ ทากาวเหมือนกันค่ะ ทากาวลงไปที่ขอบจานเลยนะคะ ต้องใช้กาวที่แน่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเราจะใส่ของลงไปข้างใน ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดนะคะ นี่ ประกบกันแล้วเป็นแบบนี้เลยไม่ยากเลยเห็นไหมคะตอนนี้ ต้องรอกาวแห้งนิดนึงนะ นะคะวางให้เป็นครึ่งวงกลมพอดีกันเลย รอกาวแห้งแป๊บนึงค่ะ ระหว่างที่รอกาวแห้งนะคะเดี๋ยวเรามาทำตัวปลากันดีกว่าค่ะ ใช้กระดาษสานะคะมาตัดเป็นตัวปลาหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆของปลานะคะที่อยู่ในท้องทะเลหรือในแม่น้ำก็ได้นะคะลอง วาดรูปแล้วก็ตัดออกมาดูเลยว่าปลาของเด็กๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะคะ ชืบ ปลาตัวแรกของพี่บีสี ส้มๆเหลืองๆ นี่ หนึ่งตัวแล้ว ตัวดีกว่าสีเหลืองเนาะ ปลาตัวที่สอง อีกสีหนึ่ง เป็นปลาสีชมพู ชึบ นี่ สามตัวเสร็จแล้ว แต่ว่าคราวนี้ปลาของพี่บีจะมีครีบเล็กๆสีสลับกันด้วยตกแต่งให้น่ารักเลยนะคะ เศษกระดาษสานะคะน้องๆสามารถนำมาตกแต่งได้เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ ชิ้นเล็กๆก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทากาวตกแต่งลงไปเลยค่ะ นี่พอติด ครีบปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดตาของเจ้าปลากันนะคะให้เจ้า ปลาของเราเนี่ยมีตากลมบล็อกเลย เอาละตอนนี้ปลาทั้ง3ตัวก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำปลาทั้ง3ตัวนี้ไปติดลงบนจานนี่เลยค่ะ ใช้กาวติดลงไปแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันจะมีปลาหงายท้องหรือเปล่านี่อย่างนี้ เวลาจะติดดูดีๆด้วยนะ วางก่อนก็ได้นะคะแบบนี้ นี่ เกือบเสร็จแล้วค่ะ โอ้ ปลา3ตัวเป็นเพื่อนรักกันค่ะกำลังว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยอ๋อแต่ถ้าน้องๆใช้กรรไกรเก่งแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษสาสีฟ้าเนี่ยมาตัดให้เป็นวงกลมเล็กๆแล้วก็ทำเป็นเหมือนฟองอากาศให้เจ้าปลาหายใจก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ลองตัดให้ดูนี่ กลมๆเล็กๆ เป็นฟองอากาศบุ๋งๆๆให้เจ้าปลาหายใจ เศษกระดาษที่น้องๆมีนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอามาทำเป็นศิลปะได้หมดเลยแล้วแต่จินตนาการของน้องๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฟองอากาศของเจ้าปลาเนี่ยพอติดลงไปแล้วจะเป็นแบบไหน นี่ เจ้าปลา หายใจบุ้ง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  แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะใช้ ลวดกำมะหยี่นะคะติดไว้ด้านหลังเพื่อจะทำเป็นที่แขวน เราจะได้นำมาแขวนของได้ นี่นะคะ ด้านหลังของจานแบบนี้นะคะ นี่ประดิษฐ์แบบนี้เลย แล้วเมื่อพลิกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ปอปลามาแล้วจ้า ใส่ของได้จริงๆนะนี่ไงเก็บลงไปเลย ให้เจ้าปลาเฝ้าไว้ นี่ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของพี่บีแล้วล่ะเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย